อ่ะ สวัสดีครับอยู่ผมแซมคนเซราะกราวครับวันนี้ มาเกี่ยวข้าวครับเกี่ยวข้าวครับ ดี ซี เจ็ดสิบครับตู้ เอ ครับ นี่ครับ ไม่ธรรมดาครับ วันนี้เจ้าของว่าขอลองเกี่ยวดูสักหน่อยครับเป็นลืมครับ เอ๊ะมันดังอะไรดังโซ่หรือดังโม่เนาะครับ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 เนี่ย เนี่ยเสียง น่าจะเป็นโม่ เกลียวรวบไอ้น่าจะเป็นเกลียวครับ ดังครึบครึบครึบ ขับโดยเจ้าของครับวันนี้เออ เพิ่งให้แกขับลองขับดูครับ นี่ครับ สาเหตุที่อยากได้ปากเก้าห้าก็เป็นอันนี้ครับเนี่ยครับเวลาข้าวเนี่ยครับ จะเบียดข้าวครับ จะเหยียบข้าวเลยครับผม ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วครับวันนี้เดี๋ยวลงสักคลิปหนึ่ง มาดูคูโบต้าครับ เดิมๆครับ ยกคอเป็นคอกระดกครับ เกลียวเป็นเกลียวดันครับ นี่ครับ เดินแล้วครับเดินแล้วหันครับหันครับ ลงแล้วครับ น่าจะเป็นลูกโม่นะ ไปดูก่อน น่าจะใช่นะไม่ลูกโม่ก็ เกลียวครับ เสียงมันครึบครึบครึบ นี่ครับ ยังไม่รู้เลยว่าเป็นอะไรน่าจะเกลียวครับ แกจะเกี่ยวเหมือนเราครับ เราแทงเอาแทงเอาครับ แต่ผมจะแทงสแทงเอาจับแทงจับแทงครับ ครับ นั่งดูต่อครับ นี่ครับแกก็เริ่มคล่องแล้วครับ ให้เกี่ยวสั้นๆครับไม่ต้องเกี่ยวยาวครับ โอ้ดูบรรยากาศครับเนี่ยครับ เดี๋ยวดูแต่รถเกี่ยวต้องดูบรรยากาศด้วยครับดูเมฆครับ นี่ครับ พยากรณ์อากาศน่าจะฝนอีกแล้วครับ เอ๊ะเสียงมันลูกปืนโม่อะ แต่ลูกปืนโม่ในงานหยาบเลยนะ ต้องถอดครับ ไม่ใช่ง่ายนะครับ ถอดปากออกครับ เดี๋ยวเราคอยดูเสียงนะ น่ะ น่าจะเป็นลูกปืนนะครับ นี่ครับฟางก็ตกตามร่องครับ เขาทำมาหมดแล้วรถนี้ เขาบอกว่าเขาแกเพิ่งจองมาครับจองเพิ่งได้ครับรถ เพิ่งออก เสียดายไม่ได้ออกตอน ไอ้ข้าวกอคอครับ อันนี้ข้าวร้อยห้าก็จะสุกแล้ว จะไม่รู้เลยว่าเสียงอะไรเสียงโม่หรือเปล่า ครับผมก็ไม่มีอะไรมากมายมาดูรถเกี่ยวครับโอ้ยไม่ใช่มาเกี่ยวข้าวครับกับตู้เอครับไม่มีมาอะไรมากมาย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ